ก็ได้นะ กรณีเข้ากรณีจะออก นี่เนี่ยผมพวก buff ที่มันดูดเลือดแรงไปไหน เออโดนหมด passive แต่ยังไงต้องแตกแล้วไหมตันที่หนึ่งสะบัดบอย โลสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Mobile Legends ผมเล่น Yu Zhong ครับผมตัวละคร Yu Zhong เนาะก็เคยทำคลิปอ่า how to ครับวิธีการเล่นเดินเกมนะครับเล็กๆน้อยๆไปแล้วนะครับผม อ่ะคราวนี้ในคลิปนี้เรามาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งครับผมเนื่องจากมีโอกาสได้จับนะครับผมได้จับก็ลองเล่น Yu Zhong ก็จะเป็นเซตนี้เลยครับผมเซตน่าจะเซตเดิมมั้งผมจำไม่ผิด <laughs> น่าจะเซตเดิมมั้งไม่ได้จะเปลี่ยนนะว่าไม่ค่อยได้เล่นมากมายนะครับ เออเรายืนเลยกับใครเอ่ยเรามาดูกันก่อนนะครับโอ้โห นี่นี่เรายืนเลนกับพ่อหนุ่มคนนี้ครับผมเบลมอนครับผม นี่ตีให้มันได้ stack ก็พอแล้วอ่าเห็นไหมไหม ไหมตอนแรกเหมือนเสียเปรียบเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิด stack เต็มนะผมบอกเลยจึ๊กๆเจ็บๆอ่า up skill หนึ่งต่อมาเป็น skill สามนะครับผมมัน combo คู่กันอยู่แล้ว แล้วก็ปิดท้ายด้วย skill สองนะครับ ตรงนี้ combo มันแล้วแต่เราชอบเลยครับผมจะเป็นเปิดด้วยกดสอง สามอะไรนะมีหนึ่ง สาม สอง อ่าหรือจะเป็น อ่าวิ่งเข้าไปใกล้ๆหรือว่าดักพุ่มอยู่แล้วก็ใช้สองก่อนก็ได้ครับสองก่อนแล้วก็สามอย่างงี้ศัตรูจะหนีก็กด เอ้ยกดกดหนึ่งไงเออไม่กดหนึ่งพูดพูดแล้วก็งงเนาะ <laughs> skill มันเยอะ นี่เห็นไหมเห็นไหม passive passive อุ้ย ถ้าต่อยทีหนึ่งโดนแล้วเนี่ยอ้าวฟังโก้ ดึงไหมดึงไหม ดึงไม่โดน นั่นแหละครับผมก็คือเราก็ถ้าดักพุ่มเมื่อกดสองอย่างนี้นะครับผมกดสองเนาะ ตามด้วย skill หนึ่ง skill หนึ่งแล้วก็ศัตรูจะหนีก็ skill สามนะครับผมหรือเราจะหนีแล้วแต่ เราฟาร์มไปก่อนเบลมอนจะสู้กับเรายากอยู่ต้นเกมนะครับ เนื่องจากเราเนี่ยมี passive ในการดูดเลือดนะครับดูดวิญญาณนะครับ บอกเลยว่าอยู่ยากอยู่อยู่เย็นเลยแหละอยู่ไม่ไหวจริงๆอ่าจะมาดู buff มันจะมาดูเหรียญดูปูเสฉวนของเขานะ เราก็โป๊ะเข้าไป combo นี้ combo ธรรมดา <laughs> ธรรมดาสุดๆถ้าใช้โดนก็เจ็บๆ combo ที่ basic สุดแล้ว basic สุดๆแล้ว ulti ulti นี่ใช้ในกรณีไหนก็ได้นะกรณีเข้ากรณีจะออก นี่และกรณีลาดด้วย <laughs> คิดจะหนีต้องแปลงร่าง ร่างมันเท่ผมชอบมันเท่ มันเท่จริงๆ แต่ขนาดแบบลงทุนซื้อ skin พามมาแต่ก็แบบไม่ค่อยได้เล่นนี่คือมันยังไงอยู่นะ ก็ไปเล่นแต่นักยิงนะสงสัยต้องรอรออีเซียมี skin นะผม เฮ้ยอะไรนี่ อีเซียมี skin ที่ผมจะไปเล่นอยู่นะ เพราะว่าผมก็ติดใจอีเซียคือก็เล่นมาทุกซีซั่นนะขึ้นห้าสิบดาวก็เพราะอีเซียนั่นแหละ เฮ้ยอะไรครับ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับ มาดิ ปั่นครับปั่นไปดิ ปั่นไปสิ เออ เออ เอาเจ็บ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  เอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเพื่อนเก็บให้หน่อยเก็บให้หน่อยไม่ทำไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงจริงๆครับไม่ถึงจริงๆเลย ตอนนี้ก็ฟาร์มไป พอถึงเวลาแล้วก็ได้ของมันก็จะแรงขึ้นนะ ตอนนี้ Yu Zhong นะครับเป็นตัวละครที่ออก damage อยู่ คิดว่ามันจะมีออกป้องกันด้วยเนาะเป็นตัวกึ่ง damage แปลว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า signature ของเขาเนะเป็นตัวที่ต้องเล่นกับ passive นะครับการเก็บ stack นั่นเอง นะ item damage ไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ ก็มีอยู่แต่ไม่สุดนะ จะออกเป็น item ป้องกัน ให้ยืน fight นานๆ passive เต็มก็คือดูดเลือดจ๋าๆเลยอะ มันจะมีปีกราชินีไงมันจะมีปีกราชินีมีตัดเลือด มี อะไรนะผ้าคลุมออราเคิลอะไรประมาณนี้ผมพวก buff ให้มันดูดเลือดแรงไปไหน <laughs> เรียบร้อย ปั่นไปสิ ปั่นคืนดิเออไอ้นั่นเรียบร้อยครับผม ไอ้บอลมอนเนี่ยมันปั่นตลอดเวลาไงแต่ว่าไอ้เราเนี่ยก็ปั่นทีเดียวนั่นแหละ เจ็บๆเหมือนกันเฮ้ยผมเห็นนะแว็กซาน่าเดี๋ยวเดี๋ยวเร่งตีก่อนเร่งตีก่อน เร็วๆเออดีมากเพื่อนมาแล้วไปไหนเพื่อนปั่นคู่ ทำอะไรไม่ได้ก็ถอยก่อนนะครับผมอย่าเล่นกับแว็กซาน่านะ เล่นกับแม่ไม่ได้ครับผมเออเดี๋ยวโดน โกเลมยกใส่หน้าหน้าแหกอีก พุ่งลงมาป้องอ้าวแหกอะไรเงี้ยไม่ไม่ work ไม่ work โอเคตีบ้านอ้าวยังมาทันอีกถอยก่อนก็ได้ มันดีอย่างหนึ่งครับที่ว่าไอ้ตัวบอลมอนมันไม่มี skill จับนะแต่มันก็มีมี stun แบบ mini stun อยู่ก็คือ skill พุ่งของมันถ้าโดนเนี่ยจะแบบโดนชะงักนิดนึง เออ passive ไม่ติดว่ะอีกนิดเดียวเอง เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะถ้าติดก็คือเจ็บๆอ่าฟังโก้มาช่วยครับผมเพราะว่าลูกพี่แกแบบไม่ไหวสู้ไม่ไหว นี่ เออยกไปอีก passive ติดนะดูเลือดนะดูเลือดนะดูเลือดนะแตกนะเอ้ยก๊อกได้ไงวะ <laughs> ไอ้นี่ลาดว่ะ อืมกลับบ้านไปเอาเลือดก่อนก็ได้
Star watches over me.
จึบจึบมาแล้ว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 แล้ววิ่ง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 
The real challenge lies in surpassing oneself.
ข้างบนเป็นยังไงบ้างนะแบบทำไมมันดูเจ็บๆยังไง ไหวหรือเปล่า อืม เออมาละฟังโก้ยังอยู่เลนนี้อยู่ครับผมไม่ไปเลนอื่นเลยมา ต่อครับ passive เต็มครับดูเลือดจะจ๋าแล้วตอนนี้ ยังไงฟังโก้ยังไงไม่กลับเมีย ยืนเฝ้าเลนกันมันเลยเชียว ulti ครับผม เล่นเล่นหน่อยเพื่อนเล่นหน่อยเพื่อนอะไรคือยืนนิ่งอะไรคือยืนนิ่งงงอะดิงงอะดิ ยังคงงงต่อไปครับผมแว็กมาอ๋อมึงรอแว็กนี่เองโหเยอะจัดเยอะจัดจัดเลยเพื่อนนี่แว็กมึงตายกับกูเหรอตายเลยแว็กตายแว็กตายแล้วเฮ้ยแว็กตายแล้วต่อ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 เฮ้ยไอ้โอ้ยเยอะปันปันปันไอ้ เมื่อกี้เหรอ เมื่อกี้เมาหมัดไปหน่อยนึงนะ ธรรมดาครับทุกคนนั่นแหละโอเคเดี๋ยวเอาใหม่อีกทีหนึ่งแล้วกัน ตามก่อนครับตามก่อนเราต้องการ item นะ item damage ตอนนี้เราก็มีเคียวมีอะไรครบแล้วเนาะ อ่ากูเห็นแว็กซาน่าเออเตรียมตัวแปลงร่างโอ้โหแทงมันลูกแทงมันหัวมังกรแทงมันลูกเออเอออย่างนั้นเออเออเออโดนหมด passive แตก แตกแบบไม่เหลืออะไรเลย ต้องแบบนั้นไงเออ แว็กซาน่าเนี่ยมันเหยื่ออารมณ์ของเราอยู่แล้วนี่ เอ้าเกือบโดนเกือบโดนใครนี่ใครใครครับผมใครใครไม่รู้แต่ว่าโยน skill มาแล้วอยากโดดมาก็ได้นะ เตรียมพร้อมนะอ่ะจิ๊ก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 เออดู เลือดยังยังมียังมี passive ติดมืออยู่นะดูดิ กดตีแล้วพุ่งใส่ได้เลยนะ อะไรครับผมแตกคาป้อมแล้วผมโดนแล้วแตกในป้อมเลยคนนี้ เออแตกในป้อมคือแตกในป้อมถึงสามคนครับผม แต่เราแตกแล้วต้องกลับบ้านก่อนนะครับ กลับมาเอาเลือดครับเดี๋ยวเรากลับไปแตกกันต่อครับผมวิ่งวิ่งวิ่งซีเอวิ่งวิ่ง ข้างบนไม่เคยไปเลยครับมันจะไหวปะเนี่ยแต่ว่าข้างล่างก็นัวเนียนะเพราะว่าเอ่อฟังโก้ก็มาเล่นแบบช่วยบอลมอนด้วยอะไรบอลมอนเล่นไม่ได้ครับผม มันเจอเรามันเล่นไม่ได้ไงบอลมอนก็อยู่นี่พอดีเลยบอลมอนเอาบอลมอนเอาบอลมอนอยู่นี่อ่ะเอาบอลมอนอยู่นี่อ่ะปั่นจึ๊กเฮ้ยก๊อกมึงลาดกูเฮ้ย นี่นี่เออ ปั่นมันปั่นมันลูกปั่นมันโอ้โหเดี๋ยวโดนสะบัดบ๊อบไอ้น้อง ยอดนักปั่นนะเป็นไงอ่า เอาละครับเอาละ เราก็ทำการเวท buff ฝ่ายตรงข้ามทำให้เขาเล่นยากเพราะว่าตัวละครฝ่ายตรงข้ามคือวิชอนนะครับผมเป็นคนเป็นตัวละครที่แบบว่าต้องการ buff blue เหมือนกันนะ โอเคพร้อมเล่นปั่นนะปั่นไปสะบัดบ๊อบไปโดนสะบัดบ๊อบเข้าไป แต่คลิปจะหมดแล้วนะอ่า ตีป้อมตีป้อมไปเออดีมากดีมากใครอยากโดนสะบัดบ๊อบอย่างนั้นเหรอบรามอนบรามอนบอกได้เลย สรุปมันเป็นอะไรวะมันโยนไปเนี่ยจ๊ะเอ๋โอ้โหมึงดักอยู่นี่ไม่โดนวะอ้าวว้าว ไม่เป็นไรเพื่อนใกล้แค้นแล้ว ตามต่อครับ ต้องมากันบ้านนะพอดีเกิดมาเราก็ต้องกันบ้านเลย เพื่อนไม่กันให้ไง <laughs> เอาอันติมองกือมาแล้วดึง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 เรียบร้อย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 เลยมึงต้องแตกคู่แล้วไหมเพื่อนเอ้ยเอ้ยเออกันไปกันไปกันไปกำแพงก็อยู่สะบัดบ๊อบหนึ่งทีโอ้โห ยังไงฮะ เล่นมันดิเล่นมันดิอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน นี่ไหมไม่เห็นว่ะเมื่อไหร่วะ ไปไหนวะอยู่นู่นอ๋ออ๋อมันโยกซ้ายโยกขวาอยู่นี่อยากเล่นว่ะ มาขอสะบัดบ๊อบทีดิอืม passive ไม่ติด อ่ามีมียืนแอคอาร์สมาร์ทด็อกซะด้วยนะคนนี้ เดี๋ยวเจอกูกูชีออน กูชีออนกูชีออน
Launch attack!
ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยว
Initiate retreat!
นี่มีใครไหมไม่มีไม่มีอยู่ไหนวะอ้าวมีอยู่นี่หว่ากูหลอกกูเหรอหลอกกูเหรอ บอมมอนนี่เหยื่ออารมณ์ของจริงเลยอ่ะ สรุปลูกลูกพี่เขาแจกเขาโยนจริงวะเนี่ยมันดูแปลกๆเว้ย อ้ายเพื่อนทักมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวทักผิดเวลาเกือบช็อต <laughs> aftershock แล้วเมื่อกี้เลยช็อตก็ช็อตกันตายเลยพอดีเรา โอ้มันก็ <laughs> คลิปไอ้คลิปเลนไอ้คลิป ไอ้คลิปนี้มันเลวจริงๆเลยนะมันนี่เออ อ้าว อ้าวมาแล้วครับลุยลุยบ้านแตกมึงต้องแตกนะพวกมึงนี่โอ้โหวงแตกครับผมวงแตกเฮ้ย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 มันวับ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  วับวับวับเออเออเมื่อกี้ดึงก็ไม่โดนดึงก็ไม่โดน <laughs> นี่ปั่นไปปั่นไป โอ้ไม่กะให้กันเลยนะแค่คลิปป่าเฉยๆเนี่ยอุ้ยอุ้ยมีคนอ้าวโดนดึงโหได้ไงวะ <laughs> เอาลุยครับผมลุย เอาลุยลุยลุยเอ้ยเหยื่อเหยื่ออารมณ์ละเหยื่ออารมณ์เหยื่ออารมณ์แว็กซาน่าแว็กซาน่ายาเอ๋เอาจ้าเอ๋แว็กซาน่า จ้านะเรียบร้อยแตกเหมือนเดิมแตกเหมือนเดิมจ้าเอาดึงอะไรดึงอะไรดึงดึงดึงลมเหรอเอาดึงลมเหรอจ้านี่ค่ะปั่นมาจ้า นั่นแหละนั่นแหละ โคตรหนุกบอกเลยถ้ามันได้แบบโดดมันๆอย่างเงี้ยหนุกมาก ยืนเลนดีเอาไม่มึงเอาเอางี้เดี๋ยวโอ้โหวาร์ปด้วยแปลว่าไอ้พี่แกโยนนะเนี่ยไอ้พี่แกโยนจัดเลยล่ะเออมันเกิดอะไรขึ้นวะคือแบบโยนจัดเลยอะ คือต้องการอะไรเนี่ยทำไมทำอย่างนี้ทำไมถึงทำตัวแบบนี้ ไม่นะ ไปตรงข้าม ไปตรงข้ามผมได้ report พี่แกแน่นอนเลยงานนี้ บอมอน สายแจก คือจะหยิบมาทำอะไรก่อน <laughs> ฟาร์มเลนเราดันเลนขึ้นครับผม ดันเลนขึ้นก่อนตอนนี้ โอ้ ถ้าแบบผมเจอบอลมอนแบบนี้ในทีมนะผมบอกเลยแบบหืมไม่แบบหัวร้อนเฮ้ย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 ไม่ใช่ไม่เห็นนะเว้ยเห็นเห็นนะเว้ย คือแบบ อย่างว่าแล้วมันหัวร้อนครับมันทำมันเป็น toxic gamer มันเป็น player toxic ไม่ไม่ไม่โอเคไม่โอเคทำยังไงก็ไม่โอเค บอกเลยเล่นเกมก็ไม่สนุกเลย คือถ้าแพ้แบบสนุกก็คือแบบมันสูสีอ่ะเออมันดูโอเคอะไรเงี้ยอันนี้เพื่อนแบบแจกมันตั้งใจแจกอย่างนี้เลยครับผม เฮ้ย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 มอสโคบมันยิงอะมอสโคบยิงเจ็บยิงเจ็บยิงเจ็บ ไอ้นี่ไอ้นี่หมามืดว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะมอสโคบหมามืดล่ะ มอสโคบมอสโคบพูดแรงอยู่เมื่อกี้แรงอยู่นะ ต้องระวังมอสโคบนี่มึงเข้าหน้ากูไปกูก็ไปเหมือนกันไปมันอยู่ไหนวิ่งไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วเว้ย ตามหามันสิ ไม่มีเลยเลย เดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้ เช็คทุกพุ่ม มันมันน่าจะ warp กลับไปแล้ว เช็คพุ่มเช็คพุ่มอ่ะเอาอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะนี่เหรอนี่คือตัวจริงของเจ้าใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ ตายเลือดจะหมดแล้ว โอ้ย บ้านแตกสลกขาด เก็บบ้านไว้เก็บบ้าน เข้ามาแล้วเฮ้ยเออกูจะเยี่ยมนี่ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนเหยื่ออารมณ์เหยื่ออารมณ์กูไปนู่นแล้วอะอีคนนี้คนนี้ก็ได้ได้เหมือนกัน อาชเดหนึ่งคิวไอ้มอสครบโอ้แม่งแรงจัดเลยโอ้โหโดนไม่ได้โดนผลักอืม ผมบอกผมพิมพ์บอกกับเพื่อนว่ามอสโคฟนี่ถ้ามันมันแตกมันตุยมันขิดเนี่ยคือเราชนะแน่นอนครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ priority ของมันก็คือมอสโคฟครับผม คือมอสโคฟเนี่ยมันเป็นตัวแบกทีมฝั่งตรงข้ามแล้วตอนนี้ ทำ damage ทำจังหวะนะระวังด้วยโอ้พูดถึงมึงก็อยู่กันครบเลยนะ โอ้มาแล้วเอ้ยหายตัวกูก็เห็นนะจ๊ะแม่แม่โอ้มานี่มานี่โว้สี่ตัวเห็นแวบๆสี่ตัวครับผมตรงนั้นน่ะ ระวังระวังโอ้ยใจเย็นป่าผมลูกพี่ เข้างั้นเลยเหรอ เออก็ได้ก็ได้มามาโอ้โหมันก็เข้าเกินนี่ ปั่นให้ทีนึง เออพุ่งหนีไปดิ อ้าวนักยิงแตกแล้วเฮ้ยซวยแล้ว อือยังไงยังไงยังไงต้องแตกแล้วไหมปั่นทีนึงสะบัดบ๊อบหนึ่งทีเฮ้ยมึงมึงห้าวหาญมากมึงห้าวหาญมากเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงห้าวหาญมากเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มอดครบแตกไปแล้วครับผมสวยสิครับคราวนี้เหยื่ออารมณ์กูเหยื่ออารมณ์กูต้องไม่รอดแล้วหยอจัวเตี้ยจัวเรียบร้อย ได้ได้มันต้องแบบนี้ไงอ่าแตกไปแล้วห้าครับผมจบเกมครับผมจบเกมเลยครับผม แตกห้าต้องจบเกมละ ไม่มีคำว่าปราณีใดๆทั้งสิ้น นี่ตีบ้าน ตีบ้านสิ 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 มันมาแล้ว มาแล้ว จบ จบ เรียบร้อย มีคนโยนเกมหนึ่งคนครับผม ฝ่ายตรงข้ามจะยังไงก็แล้วแต่เขานะครับผม จะไป report ก็ได้นะ พฤติกรรมอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็น classic rank หรือ หรือแมตช์ไหนก็ช่างอะไรก็มันไม่โอเคครับผมไม่โอเค อ่ะมันไม่สนุกมันไม่ joy นะครับ อ่านั่นแหละก็อย่าทำตามแล้วกันนะครับผมสำหรับบรอมอนนะครับผมโอเคเราได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะ